ผมมาเจอร้านเอ่อเขาเรียกอะไรอะขนม ขนมอะไรวะ โรตีครับโรตี นี่ครับ เป็นแบบเตาแบบนี้ครับ This is a classical stove in Myanmar. I'm here at morning market at Myanmar. Very crowded, very busy at the morning. Tea. โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมกันข้างใน Thanks for watching.
แบบชาวบ้านเลยนะครับ ของที่ Mandalay แล้วก็จะมีถั่วแบบนี้ครับ มาแก้มด้วยนะครับ ผมเองคงชิมนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง กินมาเยอะแล้วครับ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ กินมาเยอะ โอ้แต่กรอบดีนะครับ กรอบดีครับ แต่ว่าเขาหั่นไม่ขาด กินชิ้นเดียวไปเลยแล้วกัน หั่นไม่ขาดดีนะ กูกินด้วยกันนะ
ครับพี่
ร้อนแล้วกินมือเดียวยากครับตักนี่ไปใส่ก่อนครับ คือถ้าเกิดผมใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยคนก็จะดูเยอะเกินไป ฉันไม่ใช้ก็ใช้มือเดียวถ่าย ก็ยากนิดนึงก็จะลองชิมดูครับ มัน มีรสหวาน แล้วก็กรอบ ขอบขอบมันกรอบแต่ตรงกลางนุ่มอร่อยครับผ่าน กินแล้วหมดผมยังกินได้เลยครับอร่อยดีครับเยี่ยมครับ
Thank you.
เขามีผ้าเช็ดมือเสิร์ฟด้วยครับใช่ไหม ผ้าเช็ดมือ
ใช่พี่ เช็ดได้ นี่ของผมก็มีอันนี้อันหนึ่ง
ไม่ให้ของอันเดิม
อ๋อ
ก็โต๊ะละหนึ่งอัน
อ๋อ
แบบหมด
Good tea and at Myanmar คนส่วนใหญ่เขากินชากันนะ อย่างที่โรงแรมผมก็มีมีชาอยู่ที่ในห้องด้วย เป็นอะไรกับชาไม่รู้ ไหนลองสิ อร่อย
อร่อยนะ
แต่ว่าร้านร้านนู้นอร่อยกว่า
แล้วก็ ผมว่าร้านนี้อร่อย
ที่ผมไปกินร้านนู้นนะ
ร้านนี้อร่อยดี โอเคครับหลังจากที่กินนี่เสร็จก็ลองชิมชาครับชาของ ที่ Mandalay เขานิยมนะครับ มัน มันหอมผมว่ากลิ่นมันหอมดี
แล้วก็เช็ดมือครับ เช็ดได้
เป็นชานมเย็นนั่นแหละแต่ว่า ยังไงอะ มันเขาชงแบบชาชักอะผมว่ามันหอมดี อืมกินชื่นใจนะครับแล้วไม่หวานเจี๊ยบเกินไปกินแล้ว ได้บรรยากาศของการมาเข้าถึงท้องถิ่นของที่นี่จริงๆ ฟังเพลงพม่าไปด้วย
คลาสสิก
ยอด <chuckles>
Thanks for watching.